สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันในเสาร์หรรษาในวิชาพละศึกษานะคะ คิดถึงกันหรือเปล่า อ้าวทีนี้มาดูวันนี้นะคะ เราจะมีคุณครู เอ้ยไม่ใช่สิ นักเรียนสมมุติ คนแรก เด็กชายพัสมิกนะครับ คนที่สองเด็กหญิงรัศมีสุขแจ่ม คนที่สามเด็กหญิงสมจิตค่ะ และคนสุดท้ายอันนี้นักเรียนใหม่นะคะ
โอ้ยไกลไปแล้ว <laughs> น้องขาเองครับ
เด็กชายสถาพรค่ะ อ่ะ วันนี้ในวิชาพละศึกษานะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่อง การโยนห่วง เราจะมาเล่นห่วงยางกันนะลูกนะ ถ้าได้เปิดแล้วเราจะได้เล่นของจริงกันนะคะ ในวันนี้ทักษะที่เราจะเรียนหนึ่งเป็นการรับส่งห่วงแบบมือเดียวกับ สองมือ เพราะฉะนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ะ บทเรียนแรก อ่ะก่อนอื่นขอ ขอนักเรียนสาธิตเด็กหญิงสมคิดมาเลยลูก
เฮ้าตุ้ม
วิธีการรับส่ง ในการจับห่วง ห่วงยางที่เราจะรับส่งจับ อันนี้คือการจับ จับแบบมือเดียวเออไม่ใช่ห่วงแบบนั้น
อ้าวก็ครูบอกจับห่วง
ห่วงยางนี่ วิธีการ การส่งมือเดียว เราจับให้ห่วงอยู่ในลักษณะ แบบนี้นะคะ เวลายืนเหมือนเดิมเท้านำเท้าตาม เราถนัดข้างไหน ให้เท้าที่ถนัดอยู่ด้านหน้านะคะ เราถนัดข้างขวา ท่าเตรียม เวลาเราโยน โยนให้อยู่ระดับใต้เอวนะลูกนะโยนขึ้นไปอ่ะท่าเตรียมหนึ่งสองสาม อ่ะอันนี้คือท่ารับอ่ะ ลดกลับ อืมอันนี้คือการรับส่งแบบมือเดียวนะคะ ต่อไป จะเป็นการรับส่งแบบสองมือ สองมือ จับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็โยนไปด้านหน้า แล้วรับเราก็ใช้สองมือรับอ่ะโยนกลับมา โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับนักเรียนสาธิต ต่อไป เราจะให้ทุกคนมาฝึกกัน เดี๋ยวจะให้จับคู่ นะคะจับคู่ ไปจะเป็นการฝึกการรับส่งแบบมือเดียวนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คนที่ส่งก่อนก็คือฝั่งของเด็กหญิงคิดนะคะ พอเด็กหญิงคิดส่งมาให้เด็กเด็กชายพัสวุฒิเสร็จปุ๊บ เด็กหญิงคิดก็จะออกทางด้านขวาแล้วไปต่อท้ายแถว ก็คือจะสลับกัน โอเคนะคะมาพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงนกหวีด พร้อมไหมนักเรียน เป่าแล้ว
มันได้ไหมอะ
ได้ได้ได้เริ่มฮึบนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหโยนครับโยนเฮ้ยสายตาต้องว่องไวสัมพันธ์กับมือ สติต้องแยกนะครับสติต้องแยกนะครับ นี่นะครับ โอ้โหปึ๊บยังไม่มีใครทำร่วงนะครับอ้าเรียบร้อยครับฝั่งนี้กระโดดฝั่งนี้กระโดดตบห้าทีครับหนึ่งสองสามเออเออใช่ครับไม่ใช่ครับโดดตบแบบเมื่อกี้ครับ
กระโดด
กระโดดตบด้วย
ไม่ใช่พละเขาไม่ได้กระโดดตบแบบนี้
กระโดดตบยังไง
พละต้องกระโดดตบแบบนี้อ่าทุกคนยืน
อ่ายืนอ่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อ่าต่อไปเป็นการโยนแบบสองมือ
อ่าต่อไปสองมือ
เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะพลาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับนกหวีดครับนกหวีดพลาดเลยครับแอปเปิลครับแอปเปิลเนื่องจากคุณเด็กหญิงรัศมีเจ็บขาครับเอาไหมครับแอปเปิลครับแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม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 เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเริ่มนี่ครับเดี๋ยวครับเด็กชายสองมือนะครับสองมือครับสองมือครับยังไม่มีใครพลาดนะครับยังไม่มีใครพลาดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมันยังไม่พลาดนะครับมีการฟ้องครับมีการฟ้องครับเป็นเทคนิคครับเทคนิคฮึบอ่ะแอปเปิลเราช่วยกันร้องหนึ่งสองสาม
มะละกอมะละกอมะละกอกล้วยกล้วยกล้วยส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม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 จ้าว
กินแรงอ่ะโดนกินแรง
หมด หมดกันหมดกัน
ทีนี้มีเกมอื่นไหมครับ
อ่ะต่อไปนะครับจะเป็นการโยนห่วงใส่ กล้วย
ใส่คนที่แคร์
อ๋อใส่คนที่แคร์ เราจะมาแข่งโยนห่วงใส่กรวยกันนะครับ
มา
ว่าใครจะแม่นกว่ากันอ้าวเดี๋ยวเข้าแถวเลย
ระยะห่างประมาณเท่าไหร่ครับ
ไหนลอง คนละอันอ่ะคนละอัน
ท่าโยนที่ถูกต้องนะครับเก็บคองอเข่ากระดกเล็กน้อย ฮึบ เกือบแล้วนะครับ
อ่ะต่อต่อต่อ
โอ้ย มันจะโอ้โหไกลห่างไกลมากเลยครับ
รับเบอร์แรงครับรับเบอร์แรง
โอ้มีกระดกด้วย
ครูครับเด็กชายพลดโกงเด็กชายเตะ เตะกลวยมาครับ
ไปแอปเปิลหนึ่งสองสาม ผมเต้นได้เลย อ่ะแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ได้ครับ ถือว่าไม่ได้ครับ
โมคะใช่ไหมครับ
มันโกนมันโกน
กด
มันล้มนะครับ เมื่อกี้ให้ ศูนย์จุดห้า คะแนน อะไรอ่ะ เดี๋ยวให้พวกนี้เล่นกัน โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยพวกเนี้ยพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยมาถือกล้อง ต้องมีน้ำหนักต้องเอามารวมกันสี่อัน โอเคนะพร้อมนะครับพร้อมนะครับมาใกล้ๆมาใกล้มาดูใกล้ นี่สี่อันมีน้ำหนักนะครับโยนโยนกี่มือโยนกี่มือ สองมือแล้วกันเนาะปวดแขน
แล้วแต่ครับแล้วแต่ครับ
หนึ่งสองสาม โอเค
เชื่อไหมคะ ถ้าเชื่อพิมพ์หนึ่ง ถ้าไม่เชื่อพิมพ์สองในช่องคอมเมนต์นะคะ
ครูครับมีเด็กโดดครับ นู่นครับนู่นครับ
เด็กชายพลด
มีเด็กโดดเรียนครับ
ชายพลด
เขารออยู่นะครับ
ทำไมเด็กชายพลดไม่เข้าเรียน เด็กชายพลดมาเข้าเรียนเดี๋ยวนี้
เราบอกนะครับเราเรียว
เดี๋ยวเราจะจับคู่อาจับคู่เลยจับคู่เลยแล้วยืนกันคนละฝั่ง อันนี้ยังไม่ต้องใช้
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซิลทูไทย ดอท โอ อาร์ จี ครูแชมป์ ดอท คอม และ เฟซบุ๊ก ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ